เหลือบไปเห็นความเคลื่อนไหวของราคาหน่วยลงทุน
อืมหน่วยลงทุนนะหน่วยลงทุน
ของกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ต สาม บี บี
ครับ
และก็รวมถึงกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคมดิจิทัล
อือหือ
หรือว่า DIF
ครับ
หนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ย สาม บี บี ไอ เอฟ นะพี่สุภชัย
ฮะ
ราคาเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมาแล้ว แปดจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
ส่วน DIF บวกขึ้นมาแล้ว สิบเอ็ดจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
อันนี้ไม่ธรรมดานะ เขามาแบบเงียบๆคือราคาหุ้นเนี่ยมันยังสวิงสวายมีขึ้นมีลง
อือฮึ อ่ามาเงียบๆเลยนะ ครับ
นะ แต่ไปดู
อือฮึ
ราคาของหน่วยลงทุนเหล่านี้เนี่ย
ครับ
โอ้โห ปรับตัวขึ้นมานะหนึ่งเดือนที่ผ่านมา โดยเฉลี่ยก็ สิบเปอร์เซ็นต์ อะ
เออเออนะครับจากประเด็นตรงนี้นะฮะคุณกรภัทรวรเชษฐ์นะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่หัวหน้าสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีนะครับก็ประเมินนะครับว่าราคาหน่วยลงทุนของ สาม บี บี ไอ เอฟ ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องฮะมาจากปัจจัยเรื่องดอกเบี้ยขาลงทั้งในส่วนของธนาคารกลางของสหรัฐหรือว่าเฟดนะครับก็คาดว่าในช่วงที่เหลือนะฮะของปีนี้จะมีการปรับลดลงมาถึงสามครั้งเช่นเช่นเดียวกับอัตราดอกเบี้ยนโยบายของไทยนะครับที่ยังอยู่ในทิศทางขาลงด้วยเช่นกันทั้งนี้ครับอัตราดอกเบี้ยที่ปรับตัวขาลงนะฮะก็ส่งผลต่อต้นทุนหรืออัตราดอกเบี้ย จ่ายของทางกองทุนให้มีการปรับตัวลดลง และจะเป็นปัจจัยหนุนฮะต่อการจ่ายปันผลที่เพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ในมุมของคุณกรภัทรจากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีนะครับและก็ขณะเดียวกันฮะบทวิเคราะห์ของบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีเองก็ยังแนะนำซื้อนะฮะสำหรับ สาม บี บี ไอ เอฟ นะครับพร้อมให้ราคาเป้าหมายอยู่ที่ เจ็ดบาทแปดสิบสตางค์ด้วยกันนะครับหรือคิดคิดเป็นอัพไซด์จากราคาปัจจุบันเนี่ยประมาณสัก สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่าคาดว่ากองทุนเนี่ยยังมีความสามารถในการจ่ายผลตอบแทนได้อย่างสม่ำเสมอ จากรายได้ค่าเช่าที่เป็นระยะยาวไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด และก็มีโอกาสที่จะจ่ายผลตอบแทนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สูงกว่าที่คาดการไว้จากดอกเบี้ยที่อยู่ในช่วงขาลงซึ่งจะเป็นผลบวกต่อสภาพคล่องของกองทุนนะครับโดยประเมินว่านะครับหากอัตราดอกเบี้ยเงินกู้นะครับเปลี่ยนแปลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ จากสมมติฐานต้นทุนการเงินเฉลี่ย สามจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็จะทำให้กระแสเงินสดของกองทุนเนี่ยฮะเปลี่ยนแปลงประมาณสัก สามสิบ ล้านบาทหรือคิดเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ บาทต่อหน่วยด้วยกันนะครับ
เปลี่ยนแปลงตรงนี้ก็คือหมายถึงว่าจะมีภาระดอกเบี้ยจ่ายที่ลดลงใช่ไหมฮะ
อ่าลดลง
แล้วก็เลยจะทำให้ไอตัวผลประกอบการ
ครับ
โดยรวมที่ซึ่งสะท้อนผ่านตัวกระแสเงินสดตรงนี้ก็จะมีเพิ่มมากขึ้น
อ่า
ซึ่งพอเมื่อคิดเป็นมูลค่าต่อหน่วยเนี่ย ก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ สตางค์
ใช่ใช่
นะฮะ แต่ก็เอาละ ศูนย์จุดสี่ สตางค์ แต่ว่าเวลา คิดตามอัตราทด
อัตราทดนะ
ของหุ้นที่ซื้อของหน่วยลงทุนไม่ใช่หุ้นนะฮะ ของหน่วยลงทุนที่ซื้อขายอยู่ในตลาดตรงนี้เนี่ย
ครับ
มันก็จะมีมูลค่าที่เพิ่มมากขึ้นอีก ขณะเดียวกันในส่วนของกองทุน DIF กรุงศรีก็มองว่าแนวโน้มครึ่งปีหลังจะยังคงมีกำไรจากการลงทุนนะฮะต่อเนื่อง เอ่อใกล้เคียงกับช่วงของไตรมาสสองที่ผ่านมาแล้วก็คาดว่าจะมีการจ่ายเงินปันผลได้ที่อัตราหน่วยละ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด สตางค์นะครับหรือคิดเป็นอัตราผลตอบแทนจากเงินปันผลเนี่ยอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อไตรมาส นอกจากนี้นะฮะ DIF ก็ยังได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขาลง โดยหาก อัตราดอกเบี้ยเงินกู้มีการเปลี่ยนแปลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีผลให้กระแสเงินสดของกองทุน DIF เปลี่ยนแปลงประมาณ หนึ่ง สตางค์ต่อหน่วยลงทุนนะครับดังนั้นจึงมีโอกาสที่จะจ่ายเงินปันผล งวดครึ่งหลังของปีนี้สูงกว่าที่คาดการไว้ อีกทั้งยังมีโอกาสที่ DIF เนี่ยจะต่ออายุสัญญาเช่า กับ True เพิ่มเติมอีก สิบ ปี จากสัญญาปัจจุบันนะครับที่จะสิ้นสุดลงในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก ดังนั้นจึงคาดว่ากองทุนเนี่ยจะสามารถจ่ายเงินปันผลได้อย่างสม่ำเสมอโดยให้อัตราผลตอบแทนเงินปันผลเฉลี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ดังนั้นจึงยังคงคำแนะนำซื้อ DIF เช่นกันนะครับให้ราคาเป้าหมายที่ สิบเอ็ดบาทสี่สิบ สตางค์คิดเป็นอัพไซด์จากราคาปัจจุบันอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทพี่สุประชัย
อืม
โอ้โหนี่ทั้งอัพไซด์ก็น่าสนใจนะ
ครับ
ปันผล
อืม
ก็ยิ่งน่าสนใจเลย
เออใช่ ครับ
ในส่วนของ สาม บี บี ไอ เอฟ
อืม
ก็คือจะกลับมาจ่ายปันผลได้แล้วใช่ไหม
อ่าก็ดูแล้วถ้าไม่ผิดคาดอะไรก็ไตรมาสสามก็น่าจะเริ่มกลับมาได้แล้วเพราะเขาล้างขาดทุนสะสมไปแล้ว
เกือบหมดหรือหมดไปแล้ว
เกือบหมดละเหลือประมาณสักร้อยกว่าล้านก็
ร้อยกว่าล้านซึ่งเอาผลประกอบการไตรมาสสามมาหักล้าง
ก็หมดละหมดละ
น่าจะหายไปเลยแล้วก็กลายมาเป็นกำไรสะสมได้
อ่าใช่ อ่าใช่
ถูกไหมฮะพอมีกำไรสะสมก็เท่านั้นแหละนะฮะก็จะสามารถกลับมาจ่ายปันผลได้เหมือนเดิม
ครับ อือฮึ ครับ
เอานะฉะนั้นทั้งในแง่ของอัพไซด์ราคาหน่วย
อืม
กับ เงินปันผล
ครับ
ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมฮะลองศึกษาข้อมูลดูก็เผื่อไว้เป็นการลงทุนทางเลือกได้นะเป็นการลงทุน
ครับ
ระยะยาวที่ดี
อืม